ป่าชายเลน เป็นองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งของระบบนิเวศชายฝั่งทะเล และนับเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่ามหาศาล ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของประเทศ ป่าชายเลนเป็นแหล่งพลังงานและเป็นแหล่งวัตถุดิบในการก่อสร้างบ้านเรือน เช่น ไม้เสาเข็ม ไม้ค้ำยัน ไม้พื้นก่อสร้างแพปลา อุปกรณ์การประมง เฟอร์นิเจอร์ ถ่านที่ให้ความร้อนในการหุงต้มในครัวเรือนสมัยก่อนนั้น ได้จากไม้ในป่าชายเลน ไม้หลายชนิดนำมาสกัดเทนนิน ใช้ทำหมึก ทำสี ทำกาว ย้อมอวน ฟอกหนัง ย้อมผ้า เป็นต้น และป่าชายเลนเป็นแหล่งพืชผักและพืชสมุนไพร เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อน เป็นแหล่งหลบภัยและที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนานาชนิด ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งและระบบนิเวศเชื่อมต่อทางทะเล โดยเฉพาะหญ้าทะเลและแนวปะการัง ช่วยป้องกันการพังทลายของชายฝั่งทะเล เป็นพื้นที่สำหรับดูดซับสิ่งปฏิกูลหรือของเสียต่างๆ ช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งจากภัยธรรมชาติ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เป็นต้น การเผาถ่านไม้โกงกางเป็นอาชีพที่ทำกันมาหลายสิบปีแล้ว ซึ่งในอดีตชุมชนที่มีครัวเรือนติดกับป่าชายเลน ก็จะใช้ประโยชน์จากไม้โกงกางหลายด้าน รวมถึงการนำมาทำเป็นฟืนหรือถ่านใช้เฉพาะครัวเรือน และได้มีการขยายสู่การเผาถ่านเพื่อการค้าขายในภาคธุรกิจหรือใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมมากขึ้น โดยเฉพาะการส่งออกไปต่างประเทศ เนื่องจากถ่านไม้โกงกางนั้นมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง เช่น ให้ความร้อนสูงและนาน ขี้เถ้าน้อย ไม่แตกปะทุ จึงทำให้ไม้โกงกางเป็นที่ต้องการของตลาดและโรงงานอุตสาหกรรมอย่างมาก โดยไม้โกงกางที่นิยมนำมาเผาถ่านคือไม้โกงกางใบเล็กที่มีอายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ในปัจจุบันอาชีพการตัดไม้โกงกางเพื่อใช้เผาถ่าน และมีการปลูกทดแทนเป็นวงรอบ และจะทำกันในที่ดินของตนเอง โดยในกระบวนการเผาถ่านไม้โกงกางนั้น ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งวิธีการเผาถ่านที่มีความหลากหลายและแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น แต่ที่ได้รับความนิยมและสามารถผลิตถ่านให้มีคุณภาพดี คือการเผาถ่านด้วยเตาแบบอบ ซึ่งเป็นเตาลักษณะคล้ายกับเตาหรือกระโจม เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้า เมตร สูง สามถึงสี่ เมตร ก่อด้วยอิฐมอญหรืออิฐแดงที่มีส่วนผสมของทราย และเผาอยู่ที่อุณหภูมิสูง ด้านหน้ามีช่องสำหรับใส่ไม้เรียงสูง หนึ่งจุดแปด เมตร มีปล่องระบายควัน ห้า ปล่องรอบเตา การอบไม้โดยเตาประเภทนี้จะควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง สี่ร้อยถึงหกร้อย องศาเซลเซียสอย่างต่อเนื่อง จนไม้สุกพอดีตลอดท่อน ซึ่งใช้เวลาประมาณ สอง สัปดาห์ และอีกหนึ่งการต่อยอดภูมิปัญญาจากการเผาถ่านคือ การสกัดน้ำส้มควันไม้จากช่องควันไฟจากเตาเผาถ่าน เกิดจากการควบแน่นของควันที่เกิดจากกระบวนการผลิตถ่านในช่วงที่ไม้กำลังเปลี่ยนเป็นถ่าน หรืออุณหภูมิภายในเตาอยู่ในช่วง สามร้อยถึงสี่ร้อย องศาเซลเซียส เมื่อไอความร้อนจากเตาเผาถ่านลอยขึ้นไปตามลำไม้ไผ่ กระทบเข้ากับอุณหภูมิที่เย็นกว่า จากการใช้กระสอบชุบน้ำหุ้มไว้ จะเกิดการควบแน่นเป็นหยดน้ำ ไหลย้อนลงมาตามลำไม้ไผ่ ซึ่งจะใช้ภาชนะรองรับของเหลวดังกล่าวจากช่องที่เจาะไว้ จากนั้นนำของเหลวที่ได้ใส่ภาชนะทรงสูง โดยปล่อยทิ้งไว้ให้ตกตะกอนแยกชั้นประมาณ เก้าสิบ วัน โดยจะเกิดการแบ่งชั้นของเหลวเป็น สาม ชั้น ชั้นบนสุดเป็นน้ำมันใส ชั้นกลางเป็นของเหลวสีชามีกลิ่นควันไฟ ซึ่งเป็นส่วนของน้ำส้มควันไม้ที่ต้องการ ชั้นล่างสุดเป็นของเหลวข้นสีดำกลุ่มน้ำมันดิน โดยสามารถแยกน้ำส้มควันไม้ไปผสมกับน้ำให้เจือจาง เพื่อใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้หลายอย่าง เนื่องจากมีองค์ประกอบของสารที่เร่งการแตกใบในพืช มีองค์ประกอบของสารที่สามารถยับยั้งโรคพืชกลุ่มเชื้อราบางประเภทได้ และกลิ่นของน้ำส้มควันไม้ยังใช้ขับไล่แมลงศัตรูพืชได้อย่างดี ที่ชุมชนยี่สาร อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นชุมชนที่ทำอาชีพการเผาถ่านไม้โกงกางมานานกว่า เก้าสิบ ปี และเป็นที่เดียวที่ได้รับการอนุญาตให้ตัดไม้โกงกางที่ปลูกหมุนเวียนนำมาทำถ่านได้ โดยชุมชนนี้นอกจากจะใช้ประโยชน์จากไม้โกงกางแล้ว ยังทำหน้าที่สร้างป่าขึ้นด้วย เพราะทุกๆปีจะมีการปลูกโกงกางทดแทนแปลงป่าที่ตัดไม้เอาไปเผาถ่านเมื่อตัดแล้วต้องรีบปลูกเพื่อให้ทันต่อการทำมาหากิน ต่างคนต่างรักษาป่า ที่ใครที่คนนั้นดูแลกันเอง มีกรรมสิทธิ์ โดยคำนึงและตระหนักถึงการรักษาทรัพยากรท้องถิ่นไว้ มีการใช้ความรู้ตลอดจนภูมิปัญญาท้องถิ่น ผสมผสานเทคโนโลยีในการประกอบอาชีพ จะเห็นได้ว่าถ่านไม้ดำๆมีคุณค่ามากกว่าที่คิด ตอนพื้นที่เป็นป่าโกงกางก็มีสัตว์น้ำได้มาอาศัยเป็นแหล่งอาหาร แหล่งหลบภัย และแหล่งขยายพันธุ์ หากเราใช้ประโยชน์จากป่าชายเลน โดยไม่คำนึงถึงการรักษาทรัพยากร หรือสร้างการทดแทนแล้ว ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ก็คือมนุษย์เรานั่นเอง
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน